สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เย็นนี้นะครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับแมงกาบี้ก็จะมากิน พุทราแล้วก็ มะละกอนะครับ ซึ่งเป็นอาหารมื้อเย็นที่ แมงกาบี้ไม่ได้กินข้าวนะครับ เรากินผลไม้ที่มีรส ที่มีรสชาติหวานน้อยนะครับ อ้าวเราเจอเจ้ามอมด้วยนะทุกคนนะครับเจ้ามอมอยู่ใกล้ๆนะครับ มาครับมากินมะละกอกัน นี่เลยพุทราพุทรามีแบบ ทั้งยังไม่สุกกับสุกแล้ว แต่มันก็กินได้หมดแหละ อันนี้ แบบแก่เลยนะ อืม แบบนี้จะอร่อยกว่า อันนี้มันจะแบบ เนี่ย เคี้ยวเข้าไปมันจะไม่กรอบแล้ว ก็เปรี้ยวไหมก็นิดหน่อยครับ ไม่ถึงกับเปรี้ยวมาก แต่บางลูกก็ใหญ่นะ บางลูกก็เล็ก อืม เยี่ยมเยี่ยมทุกคนรสชาติดีครับ กินสุกบ้าง กินแบบกรอบๆบ้าง อันนี้แม่ไม่เก็บมานะ ส่วนมะละกอเนี่ยต้นหน้าบ้าน อืม ที่เรากินพุทราก่อนอ่ะมันกินง่าย อันนี้ต้องปอก อันนี้ไม่ต้องปอกกินได้เลย อืม เสียดายนะบ้านผมไม่มีแบบมะพร้าวที่มันแก่แล้วนะ งั้นผมจะขึ้นกินทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้มะพร้าวมันเพิ่งจะ แม่มาปลูกเอาไว้มันยังโตไม่มากเลย อีกหลายปีครับถึงจะมีลูก อืม มา คราวนี้เรามากิน นี่เลยครับ มะละกอนะครับ มาทุกคน ผ่านะผ่า คลิปนี้จบนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เอฟ ซี จะได้ฟังเรื่องผีนะครับ อีกหนึ่งประสบการณ์ที่แมงกะบี้เจอนะครับ นี่ โอ้โห เม็ด จากประคุณเอ้ย เม็ดโคตรเยอะเลย นะครับ เม็ดเยอะมาก เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการผ่านะครับ ลูกเดียวเม็ดเป็นร้อยอ่ะทุกคน เม็ดเป็นร้อย ช้อน นี่นะครับ แต่มะละกอน่าจะเป็นยาระบายอ่อนๆนะฮะ แต่ผมกินส้มโอแล้วผมเข้าห้องน้ำเลยแหละนะครับ ก็เลยเข็ดครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากกินส้มโอเท่าไหร่ แต่มันอร่อยอยู่ อืม เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกออกนะครับ กินได้สองแบบนะครับ ก็คือว่าช้อนตักก็ได้ หรือจะ เนี่ย ปอกเปลือกออกแล้วก็กินเลยก็ได้ครับ ถ้าอย่างนี้แล้วมันก็จะได้เนื้อมะละกอที่เยอะอยู่นะครับ อืม นี่ทุกคน ได้แล้ว กินสดๆไปเลย อืม นี่คือเคล็ดลับความผอม ตอนเย็นคุณ งดกินข้าวได้ไหมล่ะ ถ้าคุณงดหมูกระทะ งดอาหารช่วงเย็นได้ คุณก็สามารถทำอย่างผมได้ ถ้าถามแรกๆอยู่ท้องไหม ไม่อยู่อะนะครับ มันต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ นะ คือมันต้องกินไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะ รู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยหิว นะครับ แต่ถ้าใครเคยกินข้าวมื้อเย็นเยอะๆ อาหารมื้อเย็นแบบสุดพิเศษ เข้าร้านอาหารอย่างเงี้ย มันทำยากอยู่นะ มันห้ามใจยากมาก แต่ก่อนผมก็เคยกระบะแตกนะครับ <laughs> ก็เพราะการกินนี่แหละ พอกินสักพัก เฮ้ย มันติดใจ มันอร่อยอ่ะ ก็ไม่สนแล้ว อ้วนก็อ้วน ช่วงนั้นนะ แต่ตอนนี้สนใจแล้วครับ ไม่กลับไปอ้วนแล้ว อืม อืม เยี่ยม ห้องน้ำแน่ๆ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืม เอฟ ซี เชื่อไหมครับ ทุกวันนี้ผมจะเป็นมังสวิรัติอยู่แล้วนะ มังสวิรัตินี่แทบจะไม่กินเนื้อผักไอ้แทบจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะ กินแค่ปลานะ ไก่นานๆครั้งในช่วงเนี้ย หมูไม่ใช่ไม่ค่อยจะกินเลย แม่เขาทำอยู่นะแกงหมูหรือผัดหมูผมไม่ค่อยได้กินมันเป็นน้ำมัน เนื้อสัตว์ที่มีมันเยอะอ่ะมัน มันเราก็ได้ไขมันจากเนื้อสัตว์มานั่นแหละ ถามได้กินพวกนี้มีไขมันไหม นอกจากความหวานแล้ว ให้เป็นไขมันแต่มันหวานน้อยอ่ะ พุทราหวานนิดเดียวครับ แล้วมันจะมีเปรี้ยวมาด้วย อืม เอฟ ซี ลองเดาครับ ผมจะเข้าห้องน้ำไหม จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดู แต่ส้มโอเนี่ยผมผมไม่เอาแล้ว เข็ด เข้าห้องน้ำสองสามรอบอะผมกินส้มโออะ ถ่ายจนท้องผมจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว อืม ตอนนี้ผมอาบน้ำแล้วนะ <laughs> ผมชิงอาบน้ำก่อนครับ วันนี้อาบแต่หัววันครับสี่โมงเย็น ไม่สนนะ เมื่อคืนอาบสองทุ่มโอ้โหแทบแทบร้องอ่ะมันเย็นนะน้ำในโอ่งเย็นมาก มา กินแล้วอย่าอย่ากินให้มันเหลือโซโล่ไปเลย อ ของดีนะครับเนี่ยเนี่ยมะละกอเนี่ย ของดีจ้า มาทุกคน ลุย มามกินไหมมาม กินไหมกินป่ะ กินไหมกอป่ะ กินไหม อืม กินไหมกอป่ะ อืม อืม หมดหนึ่งลูกเลยนะนะครับ แล้วผมอ่ะจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย อืม กินอันนี้ผมไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับ ก็ก่อนนอนก็จะแปรงฟันแล้วนะครับ ดูดีนะอันนี้บางบางลูกก็เน่านะ เน่าเปล่า เปรี้ยว อืมโอเคค่อยชั่วหน่อย พุทราบางต้นก็เปรี้ยวบางต้นก็ฝาดนะครับกินดีๆ ภาคอีสานเรียกบักทันใช่ไหมบักทัน ภาคกลางไปมีงงนะอะไรคือทันทัน ให้ผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน เรียกบักทัน โอเคครับทุกคน แค่นี้ผมก็อิ่มแล้วครับ ตอนเช้ากินข้าวขาวนะครับ ตอนกลางวันหุงข้าวกล้องกินนะครับ สายรักสุขภาพ แขนผมเล็กลงเยอะนะครับ ตัวด้วย คอหน้าเนิกเล็กลงหมดนะครับ โอเคทุกคน พอละ เดี๋ยวจากนี้อาจจะรู้ผลว่าจะเข้าห้องน้ำหรือไม่เข้าเดี๋ยวรู้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ